ค่ะแล้วมันก็ขึ้น
ตอนนี้ไม่เข้ารหัสแล้ว กดไม่ได้แล้ว
ค่ะเขาจะกดไม่ได้อะค่ะ
ใช่ ถ้าอย่างนี้ผมว่าน่าจะเป็นที่แผงแล้วล่ะครับ เพราะแผงนั้นน่าจะ เก่ามากๆอะครับ ตู้นี้มันเกิน10กว่าปีต้องมีอยู่แล้วอะครับ
ก็
ต้องมีไม่ต่ำกว่า15 ปีอะ ผมว่านะ
อ่าใช่ใช่น่าจะประมาณนานละ
ไม่ มีต่ำ ครับตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนกุญแจนะครับ วิธีใช้งานก็หมุนไปทางซ้ายนะครับตู้ก็ล็อกนะครับ ขวาก็เปิด ครับตอนนี้แปลงเป็นใช้แต่ระบบกุญแจอย่างเดียว
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ Leeco Taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089 788 5858 ครับ หรือทาง LINE ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับ clinic ตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ